สวัสดีจ้า สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านจ้า สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าเนาะจ้า สวัสดีพี่พี่เพื่อนๆทาง YouTube จ้า ทุกคนทุกท่านจ้า จอยพารวย Channel จ้า วันนี้จอยก็มีแนวทางหวยฮานอยเป็นสูตรแยกสี่นอยจ้าวันที่สิบแปดเดือน หก หกห้ามาให้พี่พี่ เอฟ ซี ได้รับชมจ้า สำหรับผลสรุปฮานอยสูตรแยกสี่นอยวันที่สิบเจ็ดจ้านอยเฉพาะกิจจ้า สองหนึ่งลูดผลจ้าหนึ่งสามห้าศูนย์สามลูดไปเนาะจ้า เฉพาะกิจเด่นหนึ่งลูดหนึ่งนี่มาในหลักร้อยเนาะจ้าเนาะพีพีเอฟซีจ้าหนึ่งสามเนาะจ้ามาตรงๆแต่ว่าอยู่หลักร้อยหลักสิบเนาะจ้านอยพิเศษจ้าหกห้าลูดจ้าคู่เด่นหกห้าเนาะจ้าสำหรับแนวทางฮานอยถูกน้อยเนาะจ้าจอยให้คู่เด่นไปพร้อมเนาะจ้า ผลจ้าบนเก้าสองหนึ่งลุดไปเนาะจ้าสองหนึ่งสองตัวล่างออกหกห้าหกห้ามาตรงตรงๆเนาะจ้าคู่เด่นจ้าหกห้าเนาะจ้า เข้าตรงตรงหกห้าคู่เด่น ปกติจ้าแปดเจ็ดลูดคู่เด่นแปดเจ็ดเนาะจ้าผลจ้าบนสองเจ็ดสี่เจ็ดสี่เข้าตรงตรงเจ็ดสี่จ้า มาตรงตรงน้อยปกติเด่นเจ็ดลูดเจ็ดมาจ้า สองตัวล่างปกติออกสี่เจ็ดเอาเด้งเนาะจ้ะเนาะพีพีเอฟซีจ้าเจ็ดสี่สี่เจ็ดเนาะจ้า ค่ะสำหรับปกติเด้งบนเด้งล่างเลยเนาะจ้าสี่เจ็ดเจ็ดสี่เนาะจ้า วี ไอ พี จ้าหกห้าลูดผลจ้าสี่แปดหนึ่งแปดสองลูดไปเนาะจ้า วี ไอ พี เนาะจ้า ยินดีกับพี่พีเอฟซีติดตามแนวทางฮานอยสุดแยกสีน้อยวันที่สิบเจ็ดเนาะจ้าเข่าหกหาน้อยพิเศษตรงๆเนาะจ้านะครับน้อยปกติจ้าเจ็ดสี่สี่เจ็ดเด้งบนล่างจ้าคำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมจ้าวันนี้น้อยเฉพาะกิจจ้า น้อยเฉพาะกิจวันนี้จะให้แปด เจ็ดลูดจ้าคู่เด่นเนาะจ้าแปดเจ็ดเนาะจ้า แปดมีแปดเก้า แปดหนึ่ง แปดสาม แปดสี่ เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองจ้า สำหรับกันเบิ้ลจ้าเอากันเบิ้ลก่อนเนาะจ้ากันเบิ้ลมื้อนี้จอยได้สองสอง หนึ่งหนึ่ง สำหรับกันเบิ้ลถ้ามักถ้าชอบนำไปเป็นแนวทางได้ถูกน้อยเด้อจ้า เจ็ดเจ็ด น้อยพิเศษจ้า สอง หนึ่งคู่เด่น สองหนึ่งจ้า สองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ด หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหกจ้า สำหรับปกติวันนี้สามสองลูดจ้าคู่เด่นสามสองจ้า สำหรับปกติกับพิเศษกับสองส้นเนาะจ้าสามมีสามสี่ สามหก สามเจ็ด สามแปด สองสี่ สองห้า สองเจ็ดจ้า สองเก้าจ้า วี ไอ พี จ้า สองหนึ่งลูดคู่เด่นสองหนึ่งเนาะจ้าสำหรับ วี ไอ พี วี ไอ พี กับพิเศษก็คือตัวเดียวกันเนาะจ้า สองหนึ่งส้นจ้า สำหรับปกติก็ชนกับ วี ไอ พี เนาะจ้าเด่นสองลูดสองเนาะจ้า สองมีสองสาม สองสี่ สองหก สองเจ็ด หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ดจ้า ตัวเด่นตัวเน้นเนาะจ้าอันนี้คือความชอบส่วนตัวเนาะจ้าเฉพาะกิจแปดหนึ่งจ้า แปดสาม เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง สำหรับกันเบิ้ลจ้าสองสองหนึ่งหนึ่ง สองห้า สองสี่ หนึ่งสาม หนึ่งหก สามหก สามเจ็ด สองเจ็ด สองสี่ สองสาม วี ไอ พี สองเจ็ด หนึ่งหก หนึ่งสี่จ้า วี ไอ พี อย่าลืมไปกับทุกรอบเนาะจ้า มักตัวใดชอบตัวใดแคปหน้าจอไว้บันทึกไว้ใส่ไปเป็นแนวทางได้จ้า สูตรมีเข้ามีหลุดทุกวันนะคะ บางวันเข้ามาก บางวันเข้าน้อย เข้าบ้างหลุดบ้างเนาะจ้าจอยก็คำนวณไปตามสูตรเนาะจ้า คำนวณไปตามสูตรแล้วก็อยากนำมาแบ่งปันถ้ามักถ้าชอบก็จังคอยตามเนาะจ้า ขอให้ พี พี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้า เข้ามาแล้วก็ฝากเนาะจ้าเนาะก่อนออกไปจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดคอมเมนต์เนาะจ้า เข้าตัวใดแบบใดก็สามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปสู่จอยฟังได้เลยเนาะจ้า จอยสิได้มีกำลังใจในการทำแนวทางต่อไปจ้า สำหรับคลิปนี้จอยต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า